ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับเพอแป๊บเดียวเรามาถึงวันพฤหัสบดีอีกแล้วนะครับพบกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพรายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคและวันนี้ทำงานมาจะครบสัปดาห์แล้วนะครับคุณผู้ชมคงเริ่มมีเหนื่อยมีล้ากันบ้างนะครับปกติถ้าได้พักผ่อนอาการก็จะหายไปเองแต่สำหรับบางคนอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียกลับไม่หายแถมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเกิน 24 ชั่วโมงด้วยในบางคนมีนอนไม่หลับปวดหัวปวดกล้ามเนื้อและข้อไม่มีสมาธิรวมไปถึงอยากอาหารหวานมากขึ้นรวมด้วยทั้งหมดนี้ก็คืออาการของโรคที่เราเรียกว่าอ่อนเพลียเรื้อรังพักสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะไปหาสาเหตุของโรคกับคุณหมอกันครับ
ภาวะอื่นที่ทำให้เราอ่อนเพลียเรื้อรังก็มี อย่างเช่นการติดเชื้อเรื้อรัง
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
วันนี้ Health Check ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health มาพูดคุยกับเรานะครับถึงโรคอ่อนเพลียเรื้อรัง
เคยมีบ้างไหมครับที่ว่า บางทีเราเหนื่อยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไปทำอะไรมันก็ไม่ได้ทำนะฮะไม่ได้ออกกำลังกายเยอะ แต่ว่าตื่นมาก็ไม่มีแรงมันก็เพลียนะครับไปตรวจโรงพยาบาลเบาหวานก็ไม่เป็นความดันก็ไม่เป็นภาวะนี้เรียกว่ากลุ่มอาการอ่อนเพลียเรื้อรังนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารเข้าไป อาหาร1ส่วน จะรวมกับออกซิเจน6ส่วนนะครับแล้วก็เข้าเซลล์ไปแล้วเซลล์จะเอาไปผลิตเป็นพลังงานก็จะได้พลังงานขึ้นมานะครับ30กว่าหน่วยนะออกซิเจน 80% ที่เราหายใจเข้าไปก็เอาไปใช้ผลิตพลังงานนั่นเองในเซลล์ของเรานี่นะมันมีอวัยวะเล็กๆซึ่งอยู่ภายในเซลล์อีกทีหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นอวัยวะที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์แล้วก็ให้กับอวัยวะทุกอวัยวะของร่างกายเราแล้วถึงทำให้เรามีแรงอยู่นี่ไงครับถ้าหากว่าเซลล์ไม่สามารถผลิตพลังงานเนี่ย ร่างกายเราก็จะเหนื่อยเลยนะฮะ หมดแรงเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างข้อที่1นะครับ เกิดการสะสมของสารพิษ เดี๋ยวนี้มันได้มาจากทุกแหล่งเลยนะครับ อย่างเช่นปลานี่ก็มีสารโลหะหนักปนเปื้อนนะครับ ภาวะอื่นที่ทำให้เราอ่อนเพลียเรื้อรังก็มี อย่างเช่นการติดเชื้อเรื้อรัง ระดับฮอร์โมนเนี่ยมันเสียสมดุลไป ฮอร์โมนมันตกครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนแก่นะครับ เด็กๆวัยรุ่นวัยทำงานต่างๆก็เกิดขึ้นได้นะ และบางคนนี่นะทานอาหารจำพวกแป้งเยอะ ทานอาหารน้ำตาลเยอะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าการอ่อนเพลียเรื้อรังเกิดจากการขาดวิตามินนะครับ มาตรวจดูแล้วก็พบว่ามีระดับสารต้านอนุมูลอิสระไม่เพียงพอ เราก็ต้องเติมเข้าไป ถ้าหากว่าภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังเกิดจากภาวะเสียสมดุลของฮอร์โมน ก็อาจจะต้องมาเปลี่ยนอาหารใหม่นะครับ เมื่อได้แก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดนะครับ ขบวนการผลิตพลังงานในร่างกายในเซลล์ของเราเนี่ยก็จะกลับคืนมาใหม่ และในที่สุดเราก็จะ ค่อยๆดีขึ้นนะฮะจากภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรานั่นเองครับ
Health Trick วันนี้ขอแนะนำเกสรผึ้งที่สามารถช่วยเสริมสร้างร่างกาย ช่วยคลายความเหนื่อยล้า และคลายเครียดได้นะครับ เพราะเกสรผึ้งอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ทั้งโปรตีนที่สูงกว่าไข่ถึง 5 เท่า วิตามิน 16 ชนิด กรดอะมิโน ไอโอดีน และเอนไซม์ เรียกได้ว่าเป็น superfood อย่างแท้จริงเลยครับ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วอย่าลืมกลับมาติดตาม Health Check ได้ใหม่เวลาเดิมบ่ายโมง 25 นาทีทางช่องวันนะครับ เพราะคำว่าไม่เป็นไร ใช้ไม่ได้กับสุขภาพ สวัสดีครับ